สวัสดีค่ะ พบกับช่อง BoorunCook นะคะ วันนี้วันคริสต์มาสที่อเมริกา บุหรันจะมา cook อะไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ เย้ Merry Christmas
Garlic กระเทียมจ้า แล้วก็เจียวให้หอมนะจ๊ะ พอกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ ก็ใส่บรอกโคลีจ้า I'm ready to broccoli and mix it. Then yeah,
จ้า แล้วเราก็คนๆนะคะ
mix it.
แต่ก่อนหน้านี้บุหรันใส่
Okay.
soy sauce ไปนิดนึงให้
จ้า
ผัดของเรานั้นมีรสชาติ
Ready to eat. ตักเสิร์ฟเลย แล้ว
เดี๋ยวเรายกผัดผักมาวางพักไว้ก่อนนะจ๊ะ
ฝ่ามือนะคะ Ready to eat.
จ้า แล้วบุหรันก็จะ add สเต็กนะคะ ไว้ข้างบนผัดผักของเราจะได้โปรตีน จะได้มีโปรตีนสุขภาพจะได้แข็งแรง สู้กับโควิด
ก็สเต็ก on top.
แล้วก็บุหรันก็วางสเต็กนะคะ ไปให้ทั่วๆจานเลย จะได้อิ่มมากๆเลย
จ้า
โอเคจ้า และนี่ก็คืออาหารที่บุหรันทำในวันคริสต์มาสนี้นะคะ ปี 2020 มาดูว่าคลิปหน้าบุหรันจะทำอะไร แล้วเจอกันใหม่นะจ้า บ๊ายบาย Merry Christmas ค่ะ